ส่วนที่เขาจะพาไปกินข้าว
มื้อเย็นวันแรกนะครับ ทีมงานก็จะพาเราไปกินข้าวที่ในย่านสตรีทฟู้ดของที่ฮานอยนะครับ เขาเคยไปมาแล้วเขาก็แนะนำนะครับ ก็มันจะเป็นย่านเหมือนสตรีทฟู้ดของฮานอยนะครับ ก็จะมีร้านที่เป็นร้านที่ตั้งอยู่ริมถนน แล้วก็ร้านที่เป็นตึกแถวแบบนี้เยอะมาก ถนนก็จะค่อนข้างเล็กนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเส้นทางจากโรงแรมพูแมนไปนะครับว่าว่ามันจะไปลักษณะไหนโอเคครับ เราจะลงไปจากโรงแรมพูแมนนะครับ พูแมนโฮเทล พูแมนนี่ก็จะมีเยอะนะทั่วโลกมั้งผมว่าประเทศไทยก็มีหลายแห่ง เราจะไปโรงแรมพูแมนนะครับ ก็เส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับ จาก จากโรงแรมเราก็จะไปที่ที่ย่านสตรีทฟู้ดตรงนี้นะครับ อันนี้เขาจะออกเสียงว่าออกเสียงย่านครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเวลาอ่านภาษาอังกฤษจะใช้วิธีออกเสียงเหมือนกับออกเสียงทุกตัวอักษร แล้วก็ให้มันเร็วๆ อย่างนี้ผมก็จะอ่านออกง่ายๆว่าถ้าช้าๆก็โฮแองนะครับ โฮแอง ทีนี้ถ้าเราพูดเร็วๆเนี่ย โฮแอง โฮแอง โฮแองเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับสำเนียงของเขานะก็คือโฮแอง restaurant แบบนี้โฮแอง แต่มันก็จะเสียงคล้ายๆกัน ถ้าเรามาดูแล้วมันอยู่บริเวณไหนนะครับ ก็อยู่เคลื่อนที่ไปใกล้กับริมแม่น้ำแดงนะที่เราข้ามมาตอนมาครับ ก็เห็นว่าบริเวณนี้มันจะเป็นเหมือนย่านไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ตรงที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยน่าจะเป็นย่านที่เป็นย่านสตรีทฟู้ดนะครับของของฮานอย ก็เดี๋ยวเรามาดูว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงนะครับ จะมีภาพของการเดินทางบางส่วนเข้าไปที่ที่ร้านอาหารแห่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เรานั่งรถ Grab นะครับ จากโรงแรมไปก็จะเห็นว่าสองข้างทางนะครับก็จะพอเข้ามาในด้านที่เป็นย่านสตรีทฟู้ดก็ถนนก็จะเริ่มเล็กนะครับ แล้วก็จะมีรถเยอะมอเตอร์ไซค์ก็เยอะนะครับ จะมีนักท่องเที่ยวเดินไปเดินมาบริเวณนี้เยอะนะครับ เขาก็จะมีการตกแต่งนะครับ มันก็จะมีร้านที่อยู่ริมทางมีร้านที่เป็นตึกแถวนะครับ ถนนก็ค่อนข้างแคบนะครับ แล้วคนก็ขับสวนกันไปสวนกันมา ที่เวียดนามทุกคนจะเห็นว่าเขาจะมีประดับธงชาติของเขานะครับ เป็นธง ธงแดงที่มีดาวสีเหลืองนี่นะครับ ก็มอเตอร์ไซค์เยอะมากนะครับต้องใช้ความชำนาญตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นคนใส่หมวก ใส่หมวกเวียดนามแบบนี้นะครับก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นเขาใส่ละก็จะมีใส่เฉพาะ นานๆจะเห็นทีนะครับก็จะเห็นมีคนใส่บ้างเนี่ยอย่างคนที่ขี่จักรยานไป คนอื่นก็ไม่ค่อยใส่กันแล้วนะครับก็จะเป็นย่าน ย่านสตรีทฟู้ดนะครับ ก็มีร้าน มากมายในริมถนนนะครับ เราก็เขาทีมงานก็เขาเคยมากินเขาก็พา พาเราซอกแซกเข้ามา ก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้หนึ่ง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ ของร้านนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูรูปที่คนเขารีวิวเอาไว้ นะครับว่าว่าอาหารอะไรมันเป็นแบบไหนนะครับ อาหารมันก็จะเป็นลักษณะนี้ชื่อเขาจะเป็น Vietnamese cuisine อาหารเวียดนามแล้วก็ vegan food vegan food หมายถึง อาหารสำหรับพวกที่เขาไม่ไม่กินเนื้อสัตว์นะครับ เรามาดูว่ามันมีรูปที่คนเขา แชร์ไว้ยังไงบ้างนะครับ คนที่เขารีวิวเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นรูปเปิด นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับนี่ก็เขาก็จะมีพวกก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะครับพวกเขาเรียกเฝอ แล้วก็อาหารหลักของเขาที่ผมเห็นหลายๆโต๊ะเขาสั่งก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้จะมีพวก เฝอพวกปอเปี๊ยะนะครับแล้วก็พวก หมูพวกนี้หมูกระทะได้มีเครื่องเคียงนะครับซึ่งทีมงานเราก็สั่ง คล้ายๆกันนะครับ ส่วนตัวผมก็ก็ ไม่ถึงขั้น คือส่วนตัวแล้วก็คือกินเพื่อประทังความหิวนะครับไม่ได้ ไม่ได้เป็นพวก เขาเรียกอะไร food critic ที่จะทราบว่า รสชาติอันไหนดีไม่ดีแต่ก็ของเขาก็ดูดูดีครับก็กินก็ ก็อร่อยดีครับก็อร่อยดี ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เราตั้งชื่อช่องเราว่างานพาไปคือถ้างาน ไม่มีงานเราคงไม่ได้ไปประเทศโน้นประเทศนี้แล้วก็อันนี้ก็อาจจะเป็น section ที่เราเรียกว่างานพากินนะครับก็คือ ถ้าเราไปเขาก็ต้องพาเราไปกินนะครับอันนี้ก็เป็น เป็นภาพจากคุณคนนี้นะครับแอนโทนีแพงนะครับแล้วก็ขออนุญาตเขามา ช่วยเผยแพร่เพราะว่าเขาก็ลงแบบนี้เขาคงจะมีเจตนาเผยแพร่นะครับอันนี้ก็เป็น บรรยากาศที่ร้านนะครับที่เราจะพนเอาเป็นว่าโฮเวงโฮเวงรีสอร์ทนะครับครับทุกคนครับ